ค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของประโยคนะคะ ซึ่งเราเคยเรียนไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาลองสรุปนะคะ กันอีกสักครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนนะคะ ประโยคเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือ ประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวนะคะ ประโยคความรวมแล้วก็ประโยคความซ้อนนั่นเอง ลักษณะของประโยคเป็นอย่างไรนะคะ แยกออกตามโครงสร้างของประโยคได้เลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ ก่อนจะไปประโยคแรกนะคะ ก็คือมาทำความรู้จักกับองค์ประกอบของประโยคก่อน องค์ประกอบของประโยคนะคะ ก็จะมีนามวลีกับกริยาวลีเป็นหลักนะคะ นามวลีก็คือประโยคนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำนามนะคะ เป็นประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์นะ จะเรียกว่าวลีนะคะ จะทำหน้าที่เป็นภาคประธาน และกริยาวลีก็คือประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์โดยขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ จะทำหน้าที่เป็นภาคแสดงนะคะ แสดงการกระทำของคำนามหรือว่าประธานของประโยคนั่นเอง ประโยคสามัญนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าประโยคความเดียวเนาะ จะไม่มีประโยคย่อยนะคะ ก็คืออ่านแล้วรู้เรื่องเลย มีคำกริยาแค่คำเดียวนะคะ เป็นกริยาหลัก หรือว่ากริยานั้นอาจจะเป็นกริยาที่วางต่อกันก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ กริยาที่ประโยคที่มีกริยาคำเดียวนะคะ นั่นก็คือนักเรียนรับผิดชอบการเรียน กริยาก็คือคำว่ารับผิดชอบนะคะ หรือว่ามากกว่า 1 คำก็คือทุกคนขยันเรียน ขยันกับเรียนก็เป็นกริยาเหมือนกันนะคะ และบางประโยคเนี่ยกริยาจำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ นั่นก็คือเขาตัดเชือกขาด คำว่าตัดเป็นกริยาและเชือกเป็นกรรมให้นั่นเองค่ะ ถ้าพูดว่าตัดเฉยๆเนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ ต่อไปประโยคความซ้อนลักษณะเป็นอย่างไร ประโยคความซ้อนก็คือมีประโยคหลักนะคะ แล้วก็มีคำเชื่อมนะคะ เป็นคำว่าที่ซึ่งอันว่านะคะ แล้วก็บวกด้วยอนุประโยคก็คือประโยคย่อยลงมานั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกัน ความรับผิดชอบอาจหมายถึงการยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำใดๆของตนนะคะประโยคความซ้อนเนี่ยวิธีการดูอนุประโยคนะคะ ก็ดูได้จากประโยคที่ชิดกับคำเชื่อมที่กำหนดเอาไว้ นั่นก็คือที่ซึ่งอันหรือว่าคำว่าว่านั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีคำว่าที่อยู่ เราก็ดูต่อไปเลยค่ะ หลังคำประโยคหลังคำว่าที่นะคะ ก็คืออนุประโยคนะคะ ซึ่งขยายคำว่าอะไร ก็ขยายคำว่าผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไป เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนควรรับผิดชอบงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เจอคำว่าที่อีกแล้วนะคะ หลังคำว่าที่คือคำว่าอยู่ในวัยเรียนนะคะ ประโยคนี้เนี่ยพยายามจะขยายคำว่าอะไรให้ชัดเจนมากขึ้น ก็คือคำว่าเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนไม่ใช่วัยอื่นนั่นเอง ต่อไปประโยคความรวม ประโยคความรวมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประโยคย่อยนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่าและ แต่ หรือ แล้วก็บวกด้วยประโยคย่อยอีกทีนึงนะคะ ทั้งนี้อาจจะไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ แต่ว่านี่คือสัญลักษณ์นะคะ เป็นคำตัวแทนของคำนะคะ ที่หมายถึงและเนี่ยคือคล้อยตาม คำว่าแต่คือขัดแย้งกัน และคำว่าหรือคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ประโยคนะคะ ตัวอย่างก็คือทุกคนย่อมมีหน้าที่ แต่หน้าที่ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะคำว่าแต่ก็คือเชื่อมประโยคย่อยทั้งสองประโยคเอาไว้นะคะ โดยมีความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ ต่อไปเรารู้จักหน้าที่ของตนเองและกำลังพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ใช้คำว่าและเป็นตัวเชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดชัดเจนมากก็คือให้เลือกนะคะ ว่าคุณนั้นเป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือลักษณะของประโยคความรวมนั่นเอง นี่คือวิธีการดูนะคะ ดูจากวิธีไม่ขออภัยค่ะ วิธีการคัดแยกประเภทของประโยคนะคะ โดยสังเกตจากคำเชื่อมประโยคนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ สรุปความรู้เนาะหน้าที่ 161 ถึง 164 หนังสือวิวิธภาษานะคะ ลงในสมุดนะคะ ซึ่งหน้าสี่หน้านี้นะคะ เป็นเรื่องของประโยคในภาษาไทย เป็นการทบทวนสักนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ